โหล สวัสดีครับน้องรัก นี่นะครับจะมาสอนโหลดโปร Roblox นะครับ น้องๆคนไหน โหลดเล่นโปรอยากเล่นโปร Roblox แต่โหลดไม่เป็น ก็ทำตามคลิปนี้ครับ อันดับแรกนะครับ ก็ใครเล่นในคอมก็โหลดโปรแกรมจำลองมานะครับ ตัวไหนก็ได้ ผมแนะนำตัวนี้นะ ตัวนี้โอเคเลย Mumu รอแป๊บ มีเด็กๆขอมาครับว่า อยากเล่นโปร Roblox กับพี่ แต่ ทำไม่เป็น น้องอยู่ป.1 ป.2 อะไรเงี้ย โอเคเข้ามาแล้วครับ แล้วก็ โหลดตัว Roblox ของ อยู่ใต้ description ครับ ไม่ใช่ Roblox ใน Play Store นะ เป็น Roblox ที่มัน ฝังโปรไว้ตัวรัน พอ <coughs> โหลดแล้วก็ เปิดขึ้นมาครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไม่น่ายากหรอกล็อกอิน รอ รู้นะคนไทย ใจร้อน รอไม่ได้ คือพอ เนี่ยมันจะ เนี่ยอนุญาตนะติ๊กไป แล้วก็ ย้อนกลับ เอาโหลดดิเฮ้ย รออะไร เรียบร้อยมาแล้ว <coughs> โอเคมาแล้ว สมมตินะครับอยาก เล่นโปรแบบ อะไรดี Murder ก็ได้ Murder Mystery นี่ครับแล้วก็ เข้าไปเกมเลย พอเราเข้าเกมนะครับมันจะมีหน้า UI ตัวรันโปรนะครับแล้วก็ ใส่สคริปต์เข้าไปนี่เป็นตัวรัน Delta นะครับ ตัวรันที่น่าจะ เสถียร อยู่แหละ ใช้แก้ขัดไปก่อน fluxus ไปไหนไม่รู้ นี่ loading โอเคเข้ามาเรียบร้อย เล่นในโทรศัพท์ โอเคครับ เรียบร้อยโหลดแล้ว ทีนี้เราก็รอ มันจะมี ตัวรันเด้งขึ้นมาครับ นี่ครับมาแล้ว นี่ Delta นะ หน้าแรกก็เอาไว้หาสคริปต์อะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ เราวางสคริปต์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวเอาสคริปต์ก่อน เป็น Infinite Yield นะ ปึ๊บ กด execute แล้วก็ย่อไป เรียบร้อย มาแล้วครับ กดคลิก แล้วก็เลือกนะครับ เอาอะไรก็ว่าไป บิน เรียบร้อยครับ บินเล่นได้แล้ว โคตรชิวอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสอนโหลดโปรนะครับ <coughs> มีน้องๆทำอยากเล่นโปรไงอยากเล่นโปรเกมเลโก้แต่ทำไม่เป็น นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ